ครับ สวัสดีครับมื้อนี้สิพากัน ขับรถไปนา สิไป ลาบเป็ดอยู่นาครับ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังสิไปนาแล้วตามมาเลยครับผม โอ้ ตอนนี้ก็ได้ขี่เข้ามาใน ที่จะมานาตรงที่จะลาบเป็ดแล้ว อืม เห็นฮอดภูป่าเปาะ อะไร
อืมโด
อ่าถึงแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปหมองนี่นี่สิเห็น เห็นภูป่าเปาะ เป็ดนี่ซื้อมาจากตลาด สามร้อยห้าสิบบาทมาลาบกิน มื้อแลงนี่อยู่นานี่ ตามมาเลยครับผม ตอนนี้ ย้ายก็ได้หนึ่งเขาเหนียวถา เพื่อจะกินลาบเป็ด ตอนนี้กำลัง
เนาะลำเนาะ
เอาผ้าเข่า
เออเอาฝาเข้านะ
มาย้าย
ถ้าเข้าใหญ่นะวางลงก็วางจะฝาเข้า เข้าหัวสิกเลยว่านะโต๊ะ
กินข้าวพร้อมบ่
เนื้อเข้ามันหอนนะ
เอาเผากับพ่อสิกแล้ว
ต้องหิวแล้ว
ครับเป็ดที่ซื้อมาก็สิมีเลือด มาให้น้ำ ตาหัวมันบ่ หัวท้าบีบ่ตา
ทิ่มแล้ว
เอานี่ท้าบีก่อนนี่
พ่อขาหนูสองตัวนั่นแล้วก็บ่ขาหนูอีกเลย
มีไฟบ่ ไปได้ลูก
หนูพ่อ เมื่อนั้นพ่อขายเขาก็เมาเลย
ลวกให้แล้ว
ร้อยห้าสิบนะ เขาเมาเลยตอน
เอาบ่เนาะจี้ข้างล่างมันบ่ นี่ไว้นี่ก่อน
โอ้ฮัน
เป็ดเป็ดที่ซื้อมาก็สิ พระเจ้าก็ลบคนมาให้แล้ว เป็นไงอยู่คว้ามาแล้วครับ จะมาทำการหลอกหนัง
ลูกตาลปะ
นะครับ
ไม่ไป
เราต้องลอกเอาหนังเป็ดก่อนเพื่อจะเอาไปผัดเอาน้ำมันเป็ด ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับลอกหนังเป็ด
เก่งจังเล ย เขานอนโอนนะบวยบวย
ขั้นตอนต่อไปก็ ทำการ แล่เนี่ยเพื่อมาฟักลาบ นี่ก็ฟัก
กินแล้วต้มหม้อจะ
ล่อนี่เสร็จแล้วก็ฟัก ให้เป็นชิ้นเป็นชิ้น
เอาแม่ลูก บุคคลนี้ก็ตามหาค่ะ
นี่เสร็จแล้วไปเดี๋ยวมาละ เนื้อสำนีออกจากกันกันครับ เนื้อเป็ดที่ได้ได้หลายอยู่ ในเนื้อเป็ดเสร็จแล้วก็ ตอนต่อไปก็จะซอยหนัง
ตอนอยู่ตรงนี้หนูน้อยนึง
ครับ
ตะไคร้
เออตะไคร้มี เอาหนังมาซอยกัน
เย็น
ครับ
อยากไป
เป็ด
อีก
ลาบเป็ดไง
อีกน้ำ
ดูกินไหม
กินหน่อย
ดูดู
พัก
ไป เออ
ว้าว โอ้
เออไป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  แล้วลูกนะ
เป็นยังไงยาย
กินข้าวแล้วกันนะ นะ มาเร็วๆมากินข้าวก่อน
แม่ไป
เออหนูมากินข้าวก่อนมาเร็ว
แม่ไป
อันนี้ลาบเป็ด เป็ดกับพักเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้ว
อย่าไปอย่าไปพี่คิวไปอ้วก
ละเอียดได้ทีแล้ว
แม่ไปเร็ว แม่ไป
นะครับ ต้องล้างหอมมันครับ
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าไปหั่นตะไคร้ใส่มาลูกมา
ซอยหอมครับ หอมมาซอยก่อน ต่อไปก็จะเอาหอมมาซอย
ขึ้นมาลูกกลัวหมานะ หมาจะกัดนะไปไหนกลัวหมานะไม่เอานะ ไม่เอานะ
หอมนี่ก็ซอยเตรียมไว้เสร็จแล้ว เดี๋ยว สิมาทำการ ต้ม เป็ดก่อนค่อยไปลาบเป็ด แรกก็เอาตะไคร้มา เดี๋ยวถากมันออกก่อน ที่ต้ม เป็ด ใบมะกรูด ขั้นตอนต่อไปจะมาต้มเป็ดก่อน เนี่ยก็ใส่มะขามเปียกลงไป ตามด้วยหัวตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด นี่หม้อก็เริ่มเดือดแล้ว เป็ดที่หั่นไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ย ลงใส่หม้อเลยตอนนี้หม้อเดือดแล้ว ตอนนี้ก็เอาเป็ดใส่ลงไปหมดแล้ว ก็คน ให้เป็ดมันกระจายกันอยู่ในหม้อกัน ให้เป็ดสุกพุ่นละค่อยมาปรุง ตอนนี้ตรวจมึงว่าเป็ด ใกล้สุกยัง ก็น่าจะสุกแล้วเดี๋ยวจะทำการปรุง ต้มเป็ดละ ครับใส่น้ำปลาลงไป ใส่ผงชูรสลงไปน้ำ เพื่อความแซ่บผงชูรสขาดบ่ได้เลยผงชูรสเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ผงชูรสเสร็จแล้วก็ตามด้วย รสดีใส่รสดีลงไป
ป้าป้าน่ะไปผมมาพี่เด้อ
รสดี แล้วก็คนเลยครับ แล้วก็คน โอ้กลิ่นหอมละ คนเข้าไป ทิ้งไว้สักพักก่อน ค่อยซิมมึง ตอนนี้ต้มเป็ดก็เริ่มสุกแล้วเดี๋ยว มาซิมแล้วมึงว่ามัน จะได้ปรุงอีกบ่ เดี๋ยวขัดน้ำปลาหน่อยนึงใส่ใส่น้ำปลาก่อน คนเลย ตอนนี้ต้มเป็ดกะ เสร็จสิ้นแล้วแซ่บปรุงเสร็จแล้วครับเดี๋ยวต่อไปจะไปเฮ็ด ลาบเป็ดมาเนี่ย ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะทำการ ลาบเป็ดแล้วตอนแรกก็จะเอาหนังเป็ดนี่มาทอดเพื่อจะเอาน้ำมันเป็ดนี่ มาขั่ว เนื้อเป็ดเพื่อจะลาบครับตามมาเลย นี่ก็ น้ำน้องเป็ดลงมาทอดในกระทะเลย นี่กำลัง คั่วหนังเป็ดให้มัน มีน้ำมันเป็ดออกมา มันไปเรื่อยๆกัน ตอนเนี้ย ต้องทอดมันเป็ดไปน้ำกับตำกระเทียม ไปน้ำ นี่น้ำเป็ดใกล้จะกรอบแล้ว รออีกสักหน่อย น้ำมันออกมาบักหลายเลย ตำกระเทียม ถ่าพร้อม เพื่อจะเอามาลงมา ทอดใส่กับน้ำมัน เป็ด เสร็จแล้วแล้วก็มามึงหนังเป็ดก่อน อันนี้หนังเป็ดก็ ได้ที่แล้วแล้วติดตั้งน้ำเป็ดออก อันนี้หนังเป็ดกระตาออกมาบนแล้วเหลือแต่น้ำมันเป็ดมัน แล้วก็น้ำกระเทียมที่ตำไว้เมื่อกี้เนี่ยครับใส่ลงไปในการน้ำมันเป็ดเพื่อผัดให้มันได้หอม อืมหอมมากเลย กลิ่นหอม น้ำกะกำลังกินหอม เลย ที่เอามาผัดนี่ก็หอมแล้ว ได้ที่แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็เอาเป็ดลงไปผัดน้ำกระเทียมได้กับกับหม้อกับกระเทียมเลย ตอนนี้กำลังคนเป็ดใส่ครับ กระเทียมที่ ทอดไปก่อนแล้วครับ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเป็ดที่สุกพุ่นละ ตอนนี้เป็ดกะสุกแล้วกำลังตักใส่หม้อเพื่อจะเอามาปรุง สุกแล้วครับนะ นี่ลงไป เป็ดที่เอามาผัดนี่ก็ สุกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาทำการปรุงลาบเป็ดก่อนมัน หอม ขั้นตอนต่อไปก็สิมาทำการปรุงลาบเป็ดมาเนี่ย เป็ดกะ
ยาย
ขั้นตอนแรกก็เอาหนังเป็ด ที่ทอดไว้มันเย็นแล้วล่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลย ตามด้วยผงชูรส ใส่ผงชูรสลงไปนะครับ นี่แล้วใส่ผงชูรสลงไป น้ำปลาหนึ่งซ้อน หนึ่งซ้อนใส่น้ำปลาลงไป พริกผงผัดไม่ได้พริกผง
ถึงกับพอแล้วลูกมึงอะ ไม่กันได้
แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว นี่ครับข้าวคั่ว
ไม่กันได้ไอ้จิ๋ว หนึ่ง
มะนาวครับปาดมะนาวใส่
หมูหมูหมู
บีบมะนาวลงไป
ต้มบ่ต้องใส่เครื่องเด้อเดี๋ยวบักล่ากินเด้อ
มะนาวพอแล้วก็ หอมที่หั่นไว้
หอมโรยลงไป
เลยหอมลงไปเลย
ต้องเราไปเข้าตัวสะท้อนเด้อตกตกเด้อ
เสร็จแล้วเราก็คนครับ
อย่าเล่นกับจิตเขาเดี๋ยวมันได้เด้อบอก นี่เสร็จแล้วก็เป็นกระเพาะ บ่หิวก็ต้องกินเส้นบริดีมก็ได้เขา
โอ้ยกลิ่นหอมครับ
อะไรพูดที่บ้านคุณ
เดี๋ยวซิมกัน พอดีปะ
เร็วเร็วมานั่งดีๆเร็วเร็ว มานั่งดี
ขาดน้ำปลาน้ำปลาอีกหน่อย
ไปขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยตื่นมาแล้วขึ้นไป
ซิมมาอีกรอบครับ
โอ้ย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 
ผมจะลงไงหนึ่ง
ไปเอาแค่แต่เข้ากัน
ครับมื้อนี้ลาบเป็ด ก็เสร็จแล้ว นี่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ลาบเป็ดช่องเกิบคีบช้างดาว สำหรับมื้อนี้ ก็ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ขอสวัสดีครับ ลาบเป็ดก็เสร็จแล้วมาเลยครับกินข้าวกับลาบเป็ดมื้อแลงมื้อนี้
ว่าบ่ทันกำปั้นอัดยาขึ้นเด้อ
มันก็ดีแล้วมันคือไม่น่ากินเนาะ
บอกค่ะ
ทำมันมีกินไข่ แต่ว่ากิน
ฮะ
เอากะทิตั้งหาก
เป็นสีได
มันจะอยู่น้ำปีนี้นั่นแหละ จะอยู่ดีครับ
มีแต่กำลังมันสูง
ป้าของพ่อหนูเรื่องของเล็ก
มีแต่ลูกไป
เกี่ยวดิ